ค่ะวันนี้แบบฝึกหัดหน้า 177 นะคะ เดี๋ยวครูจะพานักเรียนทำ2ข้อ แล้วให้นักเรียนทำเองทั้งหมดที่เหลือนะคะ วันนี้แบบฝึกหัดเพียงแค่หน้าเดียว เดี๋ยวครูพานักเรียนทำข้อ 2 กับข้อ 4 นะคะ ข้อ 2 นะคะ7คูณ228 เราเอาจำนวนที่มี 3 หลักตั้งเลย นี่แล้วขีดเส้น 1 เส้นนะคะ ต่อไป7คูณ8ขั้นตอนการทำเหมือนเดิมเลยเพียงแค่การคูณของเราเลขจะมากขึ้นนะคะ7คูณ8ได้เท่าไหร่คะ7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56นะคะใส่6ทด5ต่อไป7คูณ2 7 2 14ทด5เป็น19ใส่9ทด1 7คูณ2ได้14ทด1เป็น15นะคะแล้วก็ขีดเส้น2เส้นคำตอบของเราคือ 1,596 นะคะต่อไปดูข้อ4ค่ะตัวตั้งนะคะ556คูณ9ขีดเส้น1เส้น9คูณ6ค่ะ9 5 45 9 6 54ใส่4ทด5 9คูณ5 9 5 45ทด5เป็น50ใส่0ทด5 9 5 45ทด5เป็น50นะคะตัวตั้งหมดแล้วนะคะก็เขียนเลยคำตอบของเราคือ 5,004 นะคะวันนี้เหลืออีก4ข้อให้นักเรียนทำนะคะแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ